โอ้ โอ้โอ้เข้าไปข้างในแล้วหนู อ่ะเออพ่อหยิบให้ มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยสองคันเลย อันนี้นี่นี่เอามา โหบังคับทีเดียวสองคันเลยเหรอ เดี๋ยวหน้าว่างทุกทีเอ้ย ถอยหลัง อืม แต่กล้าสนุกไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉลาดเลยทีเดียวสองคันเลย หยิบเองสิ เอามือเอื้อมไปดูที่ถึงไหม เอ้ย <laughs> เอา เออหนูไปหยิบอีกคันหนึ่งมาสิ กดกดกดปุ่ม เอ้ยมาแล้ว เอ้ยเอาเอาคันนึงออกคันนึงเข้าเอาละ เอาหยิบหยิบมาหยิบมาสิ อ้าวเอาไงเนี่ยเฮ้ย โอเคโอเคเอาดูอยู่